วันนี้เราจะมาเล่นเกมปิงปอง โยนลงอันไหนเอาไปเท่านั้นเล
โอ้อย่างง่ายอ่ะอย่างง่าย
ย เริ่ม
สองพันยี่สิบบาท
ไป
สามลูกพันหนึ่ง
ยี่สิบ
โลก
ยี่สิบ
โลกพันหนึ่ง
สี่สิบบาท
ยี่สิบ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 อุดปากก่อน
เริ่ม
ศูนย์บาท
โบะ
หนึ่งพัน
อุ้ย
ตามพิกิตเริ่ม
เอายี่สิบพอ
เฮ้ยมักน้อยมักน้อยเฮ้ย
ไอ้เท่ากันแล้วนะ
ไอ้หกสิบ
หกสิบ
เอาได้ข้าวมือหนึ่งแล้ววะ
เริ่ม
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
ห้าร้อย
ห้าโอ้โห
เข้ามือนี้เข้ามือนี้ ไป
เอ้ยห้าสิบ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เอ้ย
ยี่สิบยี่สิบ
โอ้ เอาตรงกลางคุณป๊อปตรงกลาง
เอ้ย
เก้าสิบเก้าสิบยังดี
เก้าสิบบาท
คนที่น้อยที่สุดคือ
พี่แปะ
แบ่งกันแบ่งกัน
แล้ว